รู้หรือไม่ ประเทศไทยมีปริมาณขยะมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านตันต่อปี โดยขยะที่พบมากที่สุดเกินกว่าครึ่งนั้น เป็นขยะอินทรีย์ที่ย่อยสลายได้ ซึ่งส่วนใหญ่มาจากเศษอาหารเหลือทิ้ง วิธีการส่วนใหญ่ในการกำจัดขยะในปัจจุบัน ใช้วิธี เผา ฝังกลบ ซึ่งถ้าหากกำจัดไม่ถูกวิธี จะเกิดการเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น เป็นแหล่งหมักหมมของเชื้อโรค ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมและคุณภาพชีวิต
ด้วยเหตุนี้ทางบริษัทจึงได้คิดค้น วิจัย และพัฒนาเครื่องแปลงขยะจากเศษอาหารให้เป็นดินอินทรีย์และน้ำหมักชีวภาพ BioAxel และได้รับการขึ้นทะเบียนนวัตกรรมเมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยมีกระบวนการทำงาน สี่ ขั้นตอน ได้แก่ หนึ่ง บดย่อยเศษอาหารให้ละเอียด สอง รีดน้ำในเศษอาหารออก เพื่อนำไปทำเป็นน้ำหมักชีวภาพ สาม ผสมเศษอาหารเข้ากับเชื้อจุลินทรีย์ที่มีลักษณะเฉพาะ หรือที่เรียกว่า ซูเปอร์แบค สี่ หมักทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเกิดการย่อยสลาย กลายเป็นดินอินทรีย์ที่สมบูรณ์ ซึ่งดินอินทรีย์ที่ออกจากเครื่อง BioAxel นี้ สามารถนำไปใช้ในการเกษตร ให้ผลผลิตเป็นอย่างดี อย่างที่เห็นตัวอย่างที่ฟาร์มกรีนร็อกแห่งนี้ครับ
โดยเกษตรกรสามารถนำไปใช้ในราคาที่ประหยัด เป็นการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ และยังส่งต่อสุขภาพที่ดีให้แก่ผู้บริโภค โดยเครื่อง BioAxel ยังสามารถช่วยประหยัดงบประมาณในการจัดเก็บขยะ และลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนราชการต่างๆ เช่น โรงพยาบาล โรงเรียน เป็นต้นสอดคล้องกับนโยบายของกรมควบคุมมลพิษตามหลัก สี่ อาร์ การใช้งานง่าย คิดมาแล้วเพื่อผู้ใช้งานจริง เมนูการสั่งงานเป็นภาษาไทย รองรับเศษอาหารเพื่อการย่อยสลายได้ถึงวันละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ย่อยสลายเศษอาหารอินทรีย์ได้ทุกชนิด แม้แต่กระดูก เปลือกหอย ประหยัดไฟ มีระบบรักษาความปลอดภัย ใช้บุคลากรในการทำงานน้อย อายุการใช้งานยาวนาน ทำความสะอาดง่าย สามารถติดตั้งได้ง่ายในพื้นที่จำกัด อาทิ โรงอาหาร ครัวโรงแรม ศาลาประชาคม เป็นต้น ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และมีระยะเวลาในการรับประกัน หนึ่ง ปี นับได้ว่าเครื่อง BioAxel เป็นตัวช่วยสำคัญในการกำจัดขยะเศษอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดงบประมาณ และร่วมดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน BioAxel เปลี่ยนเศษอาหารเป็นดินอินทรีย์ เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย